น้าปางคะ แพรขออธิบาย
ไม่ต้องอธิบาย ฉันไม่อยากฟัง
ถ้าสิ่งที่แพรทำ มันทำให้น้าปางรู้สึกไม่ดี ทำให้น้าปางรู้สึกโกรธ
ใช่ฉันโกรธแกข้ามหัวฉันแกตั้งใจบีบให้ฉันรับแกเข้าทำงานใช่ไหมฮะแกอย่าคิดนะว่าฉันรู้ไม่ทัน มุกตื้นตื้น นี่แกคิดว่าแกจะแกล้งทำเป็นคนดีหลอกฉันเหรอ จะบอกให้นะศิลปะการแสดงของแก มันยังไม่ถึงขั้น มันเฟค
แพรไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะ แพรอยากขอโทษ คำพูดของน้าปางก็ทำให้แพรได้คิด ที่ผ่านมาแพรยึดติดกับอดีตจริงๆ แพรไม่ปล่อยวาง ไม่เดินไปข้างหน้า แพรโง่เองแพรคิดเองไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยแพรเข้าใจแล้วค่ะ แพรกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้อะ แพรเลยอยากขอโอกาสจากน้าปาง แพรอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ แพรอยากทำงานตามความฝันของพ่อ ถึงจะเป็นแค่ตำแหน่งเล็กๆแต่แพรก็ภูมิใจ แพรขอร้องอะค่ะ ขอให้น้าปางลืมอดีต และให้โอกาสแม่ได้ไหมคะแม่ขอร้องอะ
ลุก ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ทำบ้าอะไรฮะลุก
ไม่ค่ะ จนกว่าน้าปางจะยอมยกโทษให้แพร แพรอยากทำงานนี้จริงๆนะคะ
ฉันบอกให้ลุก ฉันบอกให้ลุก แกไม่ลุกใช่ไหม ถ้าไม่ลุกก็กราบไปแบบนี้แหละ แต่ยังไงฉันก็มีวันรับแกเขาทำงาน